สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกม รถนรกนะครับทุกคน ส่วนการรถที่ผมจะได้ก็คือ เงิน10 บาท มันคือเงิน10 นาทีละมั้งตอนนี้ผมก็ได้เริ่มการเล่นรถนรกแล้ว ผมได้ขับรถด้วยความเร็ว เกียร์30ไม่มึงเอาสัก200ก็ยังดีนะเกียร์30เฮ้ยมึงเอาแค่เกียร์สามอี ว่ามึงเอาแค่เกียร์30แค่นี้มันจะไปพออะไรวะ มึงดู มึงดูสิเกียร์30แล้วมึงดู มึงดูมึงดูมึงดู มึงดูมันมึงดูเกมมึงดูสภาพเกมมัน มึงดูดิ มึงดู ว้าว รถคันนี้เล่นง่ายจริงว่ะ สมคำล่ำลือรถนรกจริง ควบคุมเฮียอะไรไม่ทันเลยตอนนี้โอ้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบนิดนึงครับ ว้าวไม่ต้องแล้วตอนเนี้ย มาแล้วมึงตีลังการถได้ไง โอ้ยฟิสิกส์เกม ฟิสิกส์เกมหาย โอ้ย จากจะบ้าตาย ฟิสิกส์เกมก็เละกับมันไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยเกียร์30โอ้สภาพ เกียร์30เดี๋ยวกูเก็บเงินไปซื้อรถคันใหม่หน่อยเถอะ เอาดื้อเอาดื้อตอนเนี้ย ขับรถขึ้นแบบนี้ นี่กูบ่นกูจะบ่นไปทุกเกมไม่ได้นะ ถ้าจะรู้ตอนนี้กูจะชิบหาย เร่งเครื่องก็ไม่ได้ตอนนี้มันต้องเติม Robux เร่งเครื่องแม่งต้องเติม Robux เว้ย ไปเถอะตอนเนี้ยกูจะลำบากจะแย่อยู่แล้ว กูเร่งเครื่องเต็มแรง ความปลอดภัยหายรับประกัน รถคันต่อไป500 บาท กูว่ากูไม่ควรเอาเลยวะ มึงดูดิมึงดู มึงดูมึงดูมึงดูนะมึงดูนะ ว่า กูจะเล่นเกียร์มันเสียเงินเว้ย งั้นกูไปต่อแล้วกูไม่อยากให้คลิปกูนาน10 นาทีก็ยังดี ตอนนี้กูแซงละ รถคันกระจ้อยล่อยตอนนี้รถกู กลายเป็นอัมพาตไปแล้ว วินผิดข้าง ความปลอดภัยหายทันที เกียร์30กูก็ยังจะว่านะเนี่ยมึงดูดิ กูไม่ไหวแล้วทำแบบนี้แม่งเลย กูเล่นแบบนี้แม่งแล้ว กูเล่นแบบนี้แม่งละตอนนี้ แบบนี้แหละจะได้เล่นง่ายๆหน่อย มัน โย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  กูว่ากูเล่นแบบนั้นไม่ได้วะ ไปต่อรถเทาๆนั่นมันราคากี่บาทนะ 15,000มึงไม่ต้องพูดไอ้1,500 1,500ผิด มันมีการรีด้วยนี่หว่ากูลืม ไม่เป็นไรตอนนี้กูได้มา230 บาท กูไปแล้วเบงเกียร์เต็มแรง แซงรถคันไหนไม่เคยได้ แต่เกียร์แม่งแรงบ้านใครก็ไม่บอกว่ามันไม่แรง อย่างนี้กูไปหาซื้อมาในชีวิตจริงดีกว่า ไอ้เหี้ยลำบากชิบหายเลยอย่าไปหาซื้อตามนะรถแรงประมาณเนี้ย โอ้ย มึงดูมึงไม่ต้องแล้วมั้ง ไปเถอะไปละตอนนี้กูไปดีกว่า รถไร้ขีดจำกัด โอ้โห ตอนนี้รถกูจะชิบหายแล้วตอนนี้ ไปต่อ รถไร้ขีดจำกัด ขีดจำกัดอะไรอีก แม่งหนึ่งธงกูได้40 บาท อย่างนี้ก็เปลี่ยนด่านด้วยว่ะประเด็น ก็ถือว่าสนุกอยู่เปลี่ยนด่านให้ด้วย ทำไมมันถึงไปทางนั้นกันวะ กูรู้แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนไปทางนั้น ไอ้สัสรถกูเลี้ยว ทนไม่ไหวแล้ว ตัดไปตอนที่ผมมีเงิน500ทุกคนครับตอนนี้ผมมีเงิน500แล้ว เราไป ซื้อรถคันใหม่เถอะ และนี่จะเป็นรถคันใหม่ของเรา ซึ่งสีที่ผมเลือกคือสีน้ำเงินเพราะผมชอบสีน้ำเงิน แล้วตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเร่งเครื่องกันอีกรอบหนึ่ง ไปเลยครับเครื่องกูปากกูเละไปโจกแล้วตอนนี้ กูไม่ได้ให้มึงเลี้ยว ไปต่อแล้ว ตึ๊ดตักตึ๊ดตักตึ๊ดตัก กระโดดสูงยัง ว่าวันนี้ว่าจะได้ กูเล่นเกมรถเนี่ยกูไม่เคยพลาด เล่นเกมรถกูไม่เคยพลาด ลิ้นกูพันหมดแล้ว ลิ้นกูพันหมดแล้วเว้ยตอนนี้ เก็บเงิน 15,000 มึงคิดดูดิ เอ้ย 1,500 กูเปลี่ยน กูพูดผิดไปกี่รอบแล้วตอนนี้ ไอ้สัตว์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  ตอนนี้กูจะชิบหายเพราะลิ้นกูจะเอ้ย บางครั้งกูก็ไม่ควรแหกปากตอนกูขับรถ เปลงเปลง ไปครับตอนนี้มา จังหวะ ปริง จังหวะมัน work อะจังหวะมัน work อะแล้วมึงจะเลี้ยวทำหาแปะเองดี จะเลี้ยวทำไม วิว บวกความเร็วรถอีก สภาพอย่างนี้นะจะมาบวกความเร็วรถ ไปดีกว่าครับจังหวะนี้ กูว่า11 นาทีชัวร์กว่าจะเล่นเกมนี้จบ ไอ้สัตว์ กูว่า11 นาทีชัวร์กว่ากูจะเล่นเกมนี้จบ เฮ้ยมึงแซงกูไปได้ไงไอ้รถ VIP ใช่ไหม มันมีรถ VIP ไหมวะ เฟซเบิร์ดใช่มันมี ไอ้นี่ VIP โอ้แล้วก็มารีใหม่เนี่ยนะ ส่วนมากว่ากูเล่นเครื่องเต็มแรงแล้วรอบนี้ กูเล่นเครื่องเต็มแรงแล้ว เครื่องยนต์ใช้งานดีเล่นเครื่องเต็มแรง แรงทะลุแรงรถยังบอกว่าว่ามันขับรถดีจังวะ ในชีวิตจริงกูคงทำไม่ได้หรอก ในชีวิตจริงกูคงเล่นเป็นโจ๊กก่อนที่กูจะได้ทำแบบนี้ ฟอร์ดเรนเจอร์ไม่จริงใจใคร ปิ้งดูเดคิวอ่ะ ฟินเซง ฟินนอนไฟเพนมาเซลวันละมันนายมาเกิดกูก็บายบายกูจะไปแล้วกู วิ่งรถกูลอยไปแล้ว ไปแล้วลดความเร็วองศากู ความเร็ว3ความเร็ว40กูยังเชื่อใจมึงได้อยู่ไอ้เกมนี้ รถกูไม่เคยเร็วขนาดนี้มาก่อนในชีวิตจริงกูก็ไม่กล้าทำหรอก แล้วมึงแซงกูไปได้ยังไง มันเป็นเพราะความแหลกแน่เลยแต่กูก็ยังรีรันเว้ย กูถึงด่านที่กูค้างอยู่แล้วตอนเนี้ย กูไม่อันนี้ละลงอันนี้แหละ กูข้ามแบบนี้แม่งเลยแล้วกัน ไม่ เอากูบาดใจนัก โอ้โห แล้วมึงทำแบบนั้นได้ไงวะ ไปแล้ว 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 ตอนนี้ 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 กูบาดใจ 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 จะตก กูจะตก กูจะตก รถแม่งตึกกระตัก ตึกกระตัก ฟิว ไปเฝ้าพระอินทร์หน่อยนี่กูจะได้ไปเฝ้าไมน์คราฟต์ เว้น จังหวะนี้มันเล่นแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ ผมต้องไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ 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 ไม่ใช่แบบนี้ กูไม่อยากเล่นเกมถึง 11 นาทีเลยนะเฮ้ย มันกินเวลากูเฮ้ย มึงเข้าใจไหมว่ามันกินเวลากู มันกินเวลาเล่นกู กูยังมีเวลาเล่นไม่เยอะ แล้วมึงอย่าเกรียน กูจะมุ่งหน้าสู่กาแล็กซี่ดาวเผือกอันใหม่ แล้วก็อย่ามาเผือกกูด้วยตอนนี้ คำหยาบเต็มเกมนะฮะตอนนี้ ไปแล้วกู ไม่เห็นถ้ากูมี Robux ตอนไหนนะ เกมนี้มึงเตรียมตัวไม่รอดกับกูแน่ วิว เละครับตอนนี้ กระโดดอย่างฟินน่ะ ตอนนี้กูฟินละ ตอนนี้กูฟินละ ขับรถเข้าเวอร์ดีนะหน่อย กูเล่น 12 นาทีแม่งเลยตอนเนี้ย แม่ง ขอผ่านแค่ไอ้นี่พอ เล่นตั้งนานไอ้สัตว์ กูจะมาแพ้เพราะความเอ๋อไม่ได้ ไปแล้วตอนนี้ ไปแล้ว สมองกูคิดไปแล้วตอนนี้ คิดแล้วตอนนี้ ไปแล้ว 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 ตอนนี้กูไปแล้ว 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 ไปแล้ว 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 ตอนนี้ ตอนนี้กูมาแล้ว ตอนนี้กูมาแล้ว Fast and Furious กูมาแล้วตอนนี้ Fast and Furious เข้าสมองกูแล้ว Fast and Furious นั่นก็ขอลาเกมนี้ไปเพียงเท่านี้ ขอผู้ติดตามเพิ่มก็